26 กุมภาที่พบศพน้องแตงโมลอยน้ำขึ้นมา ลอยน้ำขึ้นมาเนี่ยศพน้องแตงโมก็เป็นศพที่ผิดธรรมชาติ ปกติผู้หญิงเนี่ยมีนมจะต้องนอนหงายตายบนแม่น้ำเจ้าพระยาแต่น้องแตงโมนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมันเป็นศพแรกของประเทศไทยที่นอนคว่ำหน้า ปกติผู้หญิงเนี่ย 90% ขึ้นไปจะนอนหงายเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำต่างๆ ถ้ามีการจมน้ำนะครับจะต้องนอนหงายเพราะมีหน้าอกนะแต่ถ้าผู้ชายจะต้องนอนคว่ำ เพราะมีกระจู นะ นี่คือตรรกะไปดูได้เลยใน อากู Google นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องผิดปกติธรรมชาติของน้องแตงโมที่นอนคว่ำตาย ผมนึงอยากรู้ว่าไอ้ก่อและติดเนี่ย ของผลชันสูตรเบื้องต้นของหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นะที่มีการชันสูตร ที่เกิดเหตุ เบื้องต้นน้องแตงโมฟันหักไม่หักฟันหักอะไรเนี่ยพวกเนี้ยเราจะไม่เคยเห็นผลนิติวิทยาศาสตร์ผลตรวจศพเบื้องต้นของหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมแล้วก็ตำรวจที่มาชันสูตรสถานที่เกิดเหตุ ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม เรายังไม่เคยเห็นผลของนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจที่หมอหญิงณปภัสนะที่เป็นคนผ่าพิสูจน์ศพว่าน้องแตงโมเนี่ยในร่างกายมีสารอะไรบ้างหรือมีบาดแผลตรงไหนบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าศพน้องแตงโม ลอยขึ้นมาบนน้ำเนี่ยขาเนี่ยไม่มีบาดแผล นะครับ ขานี่สะอาดขาวจั๊วะไม่มีบาดแผล แต่มีเลือดออกจากปากจมูก สดๆบนที่ เปสนาม นะก่อนที่จะขึ้นนำ ร่างน้องไปที่สถาบันนิติเวชกระทรวงยุติธรรม คดีแตงโมเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นปริศนาเยอะแยะมากมายมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมากมายเส้นผมเนี่ย ก็มาเจอ ครั้งที่3ครั้งที่4แก้วไวน์เนี่ย ของแตงโมมีแก้วเดียวอยู่บนเรือ ใบเดียว ที่อยู่หัวเรือด้านฝา สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือปริศนาทั้งนั้นแหละทำไมจะต้องให้มีแก้วแตงโมใบเดียวอยู่ที่หัวเรือด้านฝา ทำไมถึงมาเจอแก้วไวน์ครั้งสุดท้ายนะเมื่อผ่านไปแล้ว7วันที่อู่เก็บเรือ ทำไมเรือลำที่เกิดเหตุ ถึงมีการให้คนนอก นำเรือขับไปช่วงประมาณตี 2ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในนนทบุรี17แล้ววนกลับมาด้วยความเร็วเกือบ40น็อตต่อชั่วโมงแล้วก็ไปวนอยู่ที่วัดข้างคาว2ตั้งแต่ตี 3ถึงตี 4เป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งหน้าวัดข้างคาววนไม่ใช่วนธรรมดาด้วย ทำไมต้องมีการแก้ GPS ทำไมต้องมีการแก้เวลาในรูปถ่าย นะของ คนบนเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ เราไม่รู้ว่าทำไมคนที่ ดูแลด้านกฎหมายของบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการ DSI นะหรือ คนพวกนี้ทั้งหมอทั้งอะไรเนี่ย ทำไมเขาไม่รู้สึกรู้สาเลยว่า ศพนี้มันเป็นศพที่มันมีพิรุธข้อสงสัยมากมายตามมามากมาย นะ ผมไม่รู้หรอก ผมรู้อย่างเดียวว่า ในใจของคนบนเรือ5 คน ผมว่าวันนี้รอยยิ้มที่เขาออกมา มันคือรอยยิ้มที่เขาไม่ได้สบายใจหรอก ผมบอกแล้วมีคนเดียวเนี่ยที่ไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย ทิ้งน้อยเพื่อนผมเนี่ยหายไปไหน นะ ไม่เคยออกมาพูดเลย รอยยิ้มที่เกิดขึ้นที่ผมเห็นเนี่ย มันไม่ใช่รอยยิ้มที่ มันสบายใจหรอกเพียงแต่มันรอยยิ้มคือว่ามันมีการถอนฟ้องคดีอัจฉริยะไปแล้วแค่นั้นเอง แล้วก็ มีการพูดถึงตัวเลขมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็สบายใจ นะ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือว่า ความยุติธรรมของศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้นแหละ ในเมืองไทย ที่จะให้ความเป็นธรรมกับน้องแตงโมได้ โทษจำอาจจะไม่รอลงอาญาก็ได้ ในความรู้สึกของผมนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ขอให้สวรรค์บันดาลว่าโทษจำไม่รอลงอาญาแล้วกัน นะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ผมยังฝันไว้ผมฝันนะ ผมฝัน ว่า ศาลเนี่ย สั่งลงโทษโดยไม่รอลงอาญา แต่เราโชคดีที่เรามีตำรวจที่ดีอย่างท่านพลตำรวจเอกศิวรารังสีพากุล ไปควบคุมการ สืบสวนสอบสวนด้วยตัวเองตลอดเวลา และรายงานผลภายใน3 วันทุก2 วันทุก3 วันตลอดเวลา มีการไปจำลองเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง กับรถเทรลเลอร์ มีการไปตรวจหมอนิติเวชต่างๆเราโชคดีที่มีหมอนิติเวชที่มีคุณธรรม ผลนิติเวชเบื้องต้นเราได้มาจาก นะ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต โดยนายแพทย์สุรณรงค์ นะ ก็เป็นคนให้ข้อมูลเบื้องต้น เนี่ยอย่างเงี้ย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็มีการผ่าพิสูจน์ศพ ที่สถาบันนิติเวช นะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ที่มีคนสั่งให้น้องแตงโมเนี่ยไม่ต้องไปผ่าที่ธรรมศาสตร์รังสิตแต่ให้ไปผ่าที่โรงพยาบาลตำรวจแทน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากจะบอกว่า ความเหมือนที่แตกต่าง น้องหญิงตกรถ นะโดยไม่มีหลักฐานใดๆ ไม่มีวัตถุไม่มีวัสดุไม่มีอะไร อาวุธที่ใช้ทำร้าย มีคลิปเสียง นะ บาดแผลเป็นวงกลมเลข8ที่ศีรษะ นะ เลือดคั่งในสมองเสียชีวิต ไม่มีรอยถลอกปอกเปิก มีแค่นี้เองหลักฐานแต่ศาลก็ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต คนที่ฆ่าได้ คดีแตงโม เหมือนกันคือตกเรือ เปลี่ยนจากตกรถเป็นตกเรือ มี GPS ไหมมี GPS ของเรือ มีวัสดุอะไรที่ใช้เป็นหลักฐานในการฆ่าไหมไม่มี มีมีดของกลางไหมไม่มีมีฝานไหมไม่มี ไม่มีอาวุธใดเลย นะ แต่ คดีแตงโมมีบาดแผลขาข้างฝา ที่เป็นเปรียบเสมือนเป็นคลิปวิดีโอ นะ เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นคลิปเสียง คดีแตงโมก็คือบาดแผลขาข้างฝาที่ ตำรวจไม่สามารถที่จะ ตอบคำถามสังคมได้ หมอนิติเวชไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้อัยการดาวหรืออัยการ สูงสุดหรืออัยการ ภาคหนึ่งไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้ในเรื่องบาดแผลขาข้างฝา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ถ้าคดีนี้ ไม่มีใบสั่ง ไม่มีธง แล้วก็ เราเจอคนที่มีคุณธรรม คดีน้องแตงโมไม่ใช่คดีแบบนี้ แต่ที่ผมพูดวันนี้ บอกแล้วไงว่าหลักฐานเนี่ย เราจะสู้กันในศาล ผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าที่ตำรวจฟ้องผมมาเนี่ย21 คน 2 โรงพัก21 คนไปฟ้องผมที่สน.ประชาชื่น นะอะไรอย่างเนี้ย หลักฐานที่ผมมี ผมบอกคุณหมอธวัชชัยแล้วผมบอกพยานของผมทุกคนแล้วว่า เอาไว้ขึ้นชกกับตำรวจในศาล เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าไอ้คำว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานคำว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และของเขากับของเรา ใครจริงใครเท็จ รับรองว่าเรื่องแตงโมเนี่ย หลังจากที่เราขึ้นสู่กระบวนการของศาลเนี่ย แล้วเราได้หลักฐานมาเนี่ย เราจะทำเป็นซีรีส์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อเผยแพร่ไปทั่วโลก ให้เห็นว่าการทำงานของตำรวจไทย ในคดีน้องแตงโมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เราเป็นจำเลยของตำรวจ เราย่อมมีสิทธิ์ ที่จะเข้าไปสู่พยานหลักฐานของตำรวจทั้งหมดที่มีการทำคดีแตงโม ผมก็ตั้งใจอยู่แล้วว่า ผมก็เตรียมทีมงานที่จะมีการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ หรือแปลเป็นภาษาไทยเป็นภาษาจีน หรือแปลเป็นภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่น เราได้ติดต่อ ล่ามไปหมดแล้ว เพื่อจะเผยแพร่ไปทั่วโลกว่า คดีแตงโมเนี่ย มันคือคดีที่เกิดความอัปยศของสังคมไทยในคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่กระบวนการทำเนี่ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น นะ ซึ่งอันเนี้ย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้จบผมต้องบอกทุกคนว่า สงครามยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหาร เมื่อเราได้เอกสารมา เราจะรู้เลยว่าน้องแตงโมเนี่ย ทำไมนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ถึงระบุว่าพบศพน้องแตงโมวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ทำไมถึงบอกว่าพบการชันสูตรการตายของน้องแตงโมวันที่ 26 กุมภาพันธ์ซึ่งเจอศพ 24 มาผ่าพิสูจน์ศพ 26 กุมภาพันธ์ซึ่งมันเป็นเอกสารเท็จไหมของทางราชการ ผมอยากรู้ว่า กอแลติสเนี่ย ว่าน้องแตงโมเนี่ย เลือดตกแผ่นหลังเลือดตกปลายขาเลือดตกด้านหน้าเนี่ย ตกตรงไหนแน่ เราจะสามารถนับได้ว่าน้องแตงโมเนี่ย เสียชีวิตมาแล้วกี่ชั่วโมงแต่ข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมทราบจากคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์เนี่ย ที่ได้มีการคุยกับนายพลตำรวจคนหนึ่งเนี่ย บอกว่าน้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิต ไม่น้อยกว่า32ชั่วโมงแต่ไม่เกิน36ชั่วโมง นับจากวันที่พบศพ พี่น้องประชาชนลองนับวันที่26กุมภาพันธ์เจอศพเวลาช่วงบ่าย ย้อนหลังกลับไปที่36ชั่วโมงหรือ32ชั่วโมง พี่น้องประชาชนก็จะรู้ว่าน้องแตงโมตายแล้ววันไหน